อ่ะท่านผู้ชมฮะก็มีเรื่องที่ไปถึงการขอความช่วยเหลือจากคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะครับเพจสายไหมต้องรอดนะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายผู้หญิง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีไปขอความช่วยเหลือว่าเธอมีอาชีพเป็นสาวเอ็นนะเป็น entertainer เป็นเป็นเป็นสาวที่ให้บริการนะจะไป
อ๋อ
จะไปชงเบียร์จะไปอะไรก็ได้
เด็กเอ็นนี้เหรอ
เด็กเอ็นนะฮะ
เออ
แล้วก็เธอก็เล่าให้คุณเอกภพฟังนะครับ <coughs> ว่า เอ่อเธอถูก ผู้ชายคนหนึ่ง ติดต่อนะครับให้ไป ที่โรงแรมนะครับเธอพาไปดูโรงแรมด้วยนะฮะอยู่ในตัวเมืองพระนครศรีอยุธยา เวลาสี่ทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนะครับแล้วก็ ไปขายบริการให้กับผู้ชาย นะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย พอเสร็จสับเรียบร้อยมีอะไรกันแล้วนะครับ เธอก็ผู้ชายก็ของขอเอ่อให้เงินขอทวงเงินคืน
อ้าว
บอกว่าผู้ชายไม่เสร็จ
อ้าว
ผู้ชายไม่เสร็จเธอก็บอกไม่ยอม
อืมอืม
อ่ะก็ทำไปแล้ว
เออ
ไม่เสร็จมันก็
มัน
มันก็ช่วยไม่ได้
เออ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 
ใช่ไหม ก็ไม่คืนเงินให้
อืม
พอไม่คืนเงินผู้ชายอ้างว่าเป็นตำรวจถ้าไม่คืนเงินจะจับข้อหาค้าประเวณีพวกเธอนี่ขายบริการทางเพศนะเธอก็เลยกลัวนอกจากนั้นเนี่ยผู้ชายยังโทรศัพท์ไปหา อ้างว่าเป็นเพื่อนเขาเป็นตำรวจเหมือนกันกำลังใช้บริการกับผู้หญิงคนหนึ่งคือเรียกไปสองคน นะ
อืม
แล้วก็ จะขอเงินคืนแล้วก็ยังทำเป็นพาผู้เสียหายเนี่ยผู้หญิงเนี่ยไปที่โรงพักจริงๆด้วย
เหรอ
ไปที่สภ.
เออ
พระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็เธอก็เลยกลัวเธอก็เลยยอมคืนเงินให้แต่ฝ่ายชายไม่จบเห็นว่าฝ่ายหญิงกลัวปุ๊บ ก็เลยขอเอาเงินอีกสองหมื่น
อืม
จะเอาเงินผู้หญิงอีกสองหมื่น
เออ
นะครับ ถ้าไม่ให้เดี๋ยวจะจับข้อหาขายบริการทางเพศนะผู้เสียหายทีนี้ท้าทายให้จับเลยจับเลยค่ะ จับเลยมาถึงโรงพักแล้วเพราะอย่างก็ตามแต่เสียค่าปรับ ไม่ถึงสองหมื่นแน่ นะ
อ๋อ
ไอ้ฝ่ายตำรวจ ฝ่ายตำรวจนะที่เธอเข้าใจเป็นตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อนะโทรศัพท์ไปขอไปทางญาติของเธอด้วยจะไปข่มขู่เอาเงินจากญาติอีก
อืม อืมอืม
เรื่องยาวมากท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวฟังคุณเอกภพนะฮะ
บอกว่าทางคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ยไม่ยอมบอกว่าไม่ได้ขอสองหมื่น ขอสองหมื่นที่จะให้จบเรื่องขอสองหมื่นทีนี้เด็กเขาบอกว่าเขามีเงินสองหมื่นเขาจะมาทำแบบนี้ทำไมเขามาทำแบบนี้เพื่อจะ ดับมารับเอ็นมารับวีเนี่ยเพื่อจะหาเงินให้ลูกเขา นะครับเขามีครอบครัวและครอบครัวเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องพอบอกครอบครัวไม่รู้เรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยทางชายที่อ้างเป็นตำรวจเนี่ยในห้องมีสี่คนนะครับฝ่ายชายมีสี่คน ก็บอกว่าเอาสองหมื่นเขาบอกเขาไม่มีเงินสองหมื่น ฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าพี่สองหมื่นเนี่ยพี่ส่งตัวหนูให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีเถอะเพราะว่าข้อหาค้าประเวณีมันเป็นโทษปรับ น้องผู้หญิงเขาก็รู้ก็คือก็ปรับไปทีนี้ ชายสี่คนก็ไม่ยอม บอกว่าอ๋อมึงรู้มากใช่ไหมมึงรู้มากงั้นเดี๋ยวมึงโทรตามญาติมาเขาก็ถามว่าทำไมเขาต้องโทรตามญาติเพราะว่าเขาอายุเกินเขาไม่ใช่เยาวชนอะไรเงี้ยตำรวจบอกไม่ได้มึงต้องโทรตามญาติมาเพราะว่ามันเป็นกฎหมายมึงถูกเอาตัวมาที่นี่มึงต้องเรียกญาติมาเขาก็เลยยอมเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากให้ญาติเขารู้เพราะเขาไม่ได้บอกญาติว่าเขามาทำอะไรสุดท้ายแล้วก็จากสองหมื่นเจรจาต่อรองกันเหลือห้าพัน ห้าพันบาทเนี่ยเอาเป็นเงินสดสี่พัน แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีอีกหนึ่งพันแต่ไม่แน่ใจว่าบัญชีนั้นเป็นบัญชีของใครนะครับแต่มีหลักฐานเป็นสลิปการโอน พอหลังจากที่เขาจ่ายเงินเสร็จปุ๊บก็มีการบอกกับน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องจ่ายให้เป็นรายเดือน โดยที่จะให้น้องเขาเนี่ยติดต่อกับคนคนหนึ่งแล้วบอกว่าต้องจ่ายเสียเงินให้กับทางทางทางเนี่ยเป็นรายเดือนด้วย นะครับแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยก็มีความพยายามคือน้องเขาเสียเงินแล้วยังมีความพยายามจะเอาน้องกับเพื่อนเขาอีกคนนึงเนี่ยไปให้กับคนอื่นมีอะไรด้วย และเขาก็กลัวแล้วคราวนี้ก็มีการไปขู่เขาว่าเดี๋ยวถ้าหลังวันหลังเนี่ยเรียกตัวมาต้องมานะให้มามาร่วมหลับนอนอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขามันน่าหวาดกลัวครับ เขาก็เลยตัดสินใจมาร้องเพจสายไหมต้องรอดเพื่อขอความเป็นธรรมเรื่องนี้ นะครับในใจผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงไหมแต่ว่าเขาอ้างว่าเขาเป็นอย่างนั้น
หนูจำได้ว่าเป็นสีขาวแต่ว่า
รถกระบะรถรถอะไร
เป็นรถเก๋งค่ะ
รถเก๋งสีขาว
ยี่ห้อจำได้ไหมยี่ห้อ
ทะเบียน ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะมันสี
มันมืดค่ะตรงนี้มันไม่มีไฟ
ตอนตอนตอนขึ้นไปในรถอะ รถคนนั้นนะพาเราไปกี่คนอยู่ในรถกี่คนตำรวจ
คนเดียวค่ะ
เขานั่งคุมเลยคนเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วอีกคนขับตามอีกคันขับตามเหรอ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันหนูก็ไม่ได้มองคือตอนนั้นหนูก็เหมือนเครียดนะคะพี่หนูไม่ได้อะไรเลย
แล้วก็ไปเจอที่นู่นที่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 บอกที่เป็นหน่วยสวัสดิ์อะไรน่ะนะ
ค่ะ
แล้วอยู่บนรถได้พูดอะไรบ้างไหมครับ
ในระหว่างทางเขาพูดอะไรไหมครับ
อยู่บนรถอ่ะเขาได้พูดอะไรบ้างไหมครับ
เขาก็บอกแค่ว่า อ่า ก็เหมือนว่าพี่พี่บอกแล้วพี่บอกแล้วว่าพี่เป็นตำรวจประมาณนี้แต่คือที่หนูไม่เชื่อเขาเพราะว่าเขาไม่ได้แสดงหลักฐานอะไรให้หนูดูเลยว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะจนกระทั่ง เหมือนเขารออีกฝั่ง อ่า
เขาไปจับอีกฝั่งหนึ่งอยู่
ยังไงอะ ใช่รออีกฝั่งหนึ่งที่แบบว่ารวบตัวได้แล้วเงี้ยเขาถึงแสดงตัวค่ะ
แล้วมีการวอหรือโทรศัพท์บ้างไหมครับณตอนนั้นอะ
เขาใช้โทรศัพท์ตลอดแชทงานกันนะคะ
แชทงานแต่ไม่มีการโทรใช่ไหม
ไม่โทรค่ะ
ไม่มีการโทรกัน
ค่ะ
แล้วตอนเขาไม่ได้อ้างตัวว่าเขาจะเข้าจับกลุ่มตัวเราเลยเหรอ
ไม่ค่ะเขาไม่ได้แสดงตัวอะไรเลย
อืมเหมือนแสดงตัวเหมือนลูกค้าทั่วไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมฮะ
อืมอืม
ฟังจากที่คุณเอกภพเล่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็โอ้โหถ้านี่เป็นตำรวจจริงนะตอนนี้เรายังเรายังฟังตามที่น้องเขาบอกน้องเขาเชื่อว่าเป็นตำรวจ
อืม
นะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ปักใจว่าตามรูปการเนี่ยจะเป็นตำรวจจริงๆหรือไม่เดี๋ยวรอให้ทางด้านของท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลซึ่งวันนี้ท่านได้เซ็นคำสั่งให้ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจสิบห้าคน
อืม
ที่อยู่ในโรงพักคืนวันนั้นนะครับไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าคนที่อ้างเป็นตำรวจจะเอาเงินเธอคืนและตอนหลังจะเอาอีกหลายอย่างตามที่คุณเอกภพบอกนะครับว่าจะเอาเงินจากครอบครัวนะครับจะเอาเงินเป็นรายเดือน
อืมอืม
จะ
โอ้โห
ให้เธอไปหลับนอนกับผู้ชายคนอื่นพวกกัน
เออเออ
และถ้ามัน มีอารมณ์อยากจะนอนเมื่อไหร่ก็ต้องมาหลับนอนกับมันอีกโอ้โหมันเอาเยอะมาก
อืม อืมอืม
มันเอาเยอะมากนะฮะ ถ้านี่เป็นตำรวจจริงๆนะฮะเรื่องนี้ท่านผู้ชมฮะ เป็นเรื่องที่มันใหญ่มากๆมันใหญ่มากๆอย่างที่เคยบอกว่า
อืม
เอ่อในสังคมทุกวันนี้ พอตกกลางค่ำกลางคืนเนี่ย มันมีตำรวจชั่วอยู่กลุ่มหนึ่งนะ ซึ่งอาจในประเทศเราอาจจะมีหลายกลุ่มก็ได้ที่พอถึงกลางคืนปุ๊บออกไปทำทีปฏิบัติหน้าที่แต่ไปหาเงิน
อืม อืม
แต่ไปหาเงินแต่ไอ้รายเนี้ยไอ้กงเนี้ย ไอ้ก๊กเนี่ยถ้ามันเป็นตำรวจจริงมันหาเงินแบบเอาจากเด็กเอ็น ให้ให้ เพื่อนกันหรือว่านายหน้าไปเรียกเด็กเอ็นมาสองคน นะฮะแล้วก็เอาเขาด้วยนะ
อืม
นอนกับเขาด้วยนะ
นอนเขาด้วย
เออเสร็จแล้วอ้างบอกว่าไม่เสร็จเอาเงินคืนมานะถ้าไม่คืนเดี๋ยวพาไปโรงพัก พอไปโรงพักปุ๊บเอาอีกทีนี้เอาไม่เลิกเอาอีกสองหมื่นจะเอาจากครอบครัวอีกห้าพันโอ้โหดูสิฮะ
ขอเพิ่ม
เห็นไหมฮะ
อืม
ถ้ามันเป็นตำรวจจริงๆนะโอ้โหมันแบบพฤติกรรมเนี่ยมันชั่วช้ากว่าคนร้ายอีกนะ
ใช่ใช่
มันชั่วช้ากว่าคนร้ายอีกนะ เร็วไหมฮะ
นี่รู้รู้ว่าเขาค้าประเวณีเนี่ยไปล่อซื้อเขาแต่ทำด้วยนะ
เออ
ทำแล้วไถเงินเขาอีก
ใช่ เอออย่าบอกล่อซื้อเลยใช่ไหมฮะ
อืมเพราะมันทำจริง
โอ้โหเออมึงทำจริงแล้วมึงก็ข่มขู่รีดทรัพย์เขาท่านพลตำรวจตรีโชติวัฒน์บอกว่า เออเด้งตำรวจในโรงพักคืนนั้นทั้งสิบห้าคนเกือบหมดโรงพักนะ
อืม
สิบห้าคน ที่อยู่ในเหตุการณ์เดี๋ยวตั้งกรรมการสอบแล้วก็วันจันทร์ที่สองกันยายนนี้จะให้น้องผู้เสียหายเนี่ยนะเด็กเอ็นคนนี้ มาชี้ตัวนะครับ มาชี้ตัวชายฉกรรจ์สักสี่คน ลองดูว่าสี่คนเนี้ย ยืนให้น้องเขาชี้ตัว จะชี้ถูกไหม ผู้ชายสองคนที่ไปซื้อบริการ
อืมอืม
ใช่ไหมเธอกับเพื่อน
อืม
นะถ้าชี้ถูกและเป็นตำรวจจริงๆนะ ก็ชัดเจน
เออ
งานนี้ คือสภ.พระนครศรีอยุธยาเตรียมตัวเจ๊งนะ ต้องบอกว่าเจ๊งเลย แทบจะแบบ เออล้มโรงพักหรือโรงพักได้เลย
ใช่ใช่
ถ้ามีแก๊งตำรวจชั่วแบบนี้นะ ตอนนี้ภาวนาให้ภาวนาให้แก๊งเนี่ยไม่ใช่ตำรวจ
อืม
อาศัยแบบพาเหยื่อขึ้นไปบนบนโรงพักจริง
อืมอืม
จะอาศัยบรรยากาศข่มขู่อะไรซึ่งมันทำได้จริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม
มันจะทำได้ไหมถ้าคนไม่ได้เป็นตำรวจ แต่ว่าทำเป็นพา เออเหยื่อขึ้นไปบนโรงพักจริงๆให้เห็น
อืม
เห็นเห็นว่าเนี่ย ไม่ได้ขู่นะเว้ยพี่เป็นตำรวจจริงๆนะเว้ยเห็นไหมพาไปบนโรงพักแล้วจะยอมจ่ายเงินไหม
ไอ้สี่คนนี้ยังจับไม่ได้
อ่าใช่คือไอ้สี่คนนี้มันอยู่ในสิบห้าคนนี้แหละ
อ่า คือในในสิบห้าคนนี้เนี่ย ถามกันเองนี่นะก็ต้องรู้แล้วว่าไอ้สี่คนนี้ใช่ตำรวจไหม
ใช่
ใช่เพื่อนกันไหม่
ใช
ใช่ไหม
เออใช่ถ้าไอ้สี่คนนี้ไม่ใช่ตำรวจนะป่าเนี่ยรู้แล้ว
อืมใช่
นึกออกไหม ป่าเนี่ยรู้แล้ว ถ้าสี่คนนี้ไม่ใช่ตำรวจสิบห้าคนที่ถูกเด้งไปเนี่ยเป็นตำรวจจริง
อืม
สิบห้าคนที่ต้องโวยวายแล้ว ไม่ต้องมาเด้งผมหรอกมันไม่ใช่ตำรวจท่านผู้การ
อืมอืม
เดี๋ยวจะจับให้ดู
อืม
มันไม่ใช่ตำรวจ ผมยังงงเลยมันขึ้นบนบนโรงพักทำไมคืนนั้น มันพาน้องผู้หญิงขึ้นมาอาศัยสถานที่ โรงพักจริงๆข่มขู่น้องเขาให้กลัว
อืม
มันไม่ใช่ตำรวจ
อืม
แต่ป่านี้สิบห้าคนนี้ยังเงียบอยู่เลย
<laughs>
เห็นไหม
เออ
สิบห้าคนนี้ยังเงียบอยู่เลย
เข้าเขาแล้ว
ถูกเด้งไปเลยนะ
อืม
ถ้ามีตำรวจทำแบบนี้จริงนะโอ้โหมันมันโคตรจะชั่วช้าสามานนะ จริงๆนะ
เดี๋ยวรอดู
เลวร้ายมาก
รอดูเรื่องนี้ต่อท่านผู้ชมฮะ
สภ.พระนครศรีอยุธยาเนี่ย โอ้ไม่น่าเชื่อเลย จะหารายได้จากแค่นี้
ใช่
หารายได้จากแค่นี้
ไปรีดเอากับผู้หญิงเนี่ยนะ
เออ
นี่